รู้สึกติดแงกอยู่ที่ป่าแห่งนี้กับป๊าป๊า ป๊าป๊ารู้สึกหิวไหม เฮ้ย นั่นไดโนเสาร์ โอ้ไม่ ป๊าป๊า แหมแกเรียกป๊าป๊าเหรอ นี่แน่ จะขย้ำเธอเดี๋ยวนี้แหละ โอ้โห อันนี้นะคะก็จะให้เรานะคะ นี่ไขปริศนานะคะ และเอาตัวรอดนะคะ จากเจ้าไดโนเสาร์นี้ เดี๋ยวเมย์จิ้มดูก่อนว่าต้องทำยังไงต่อไปนะคะ รู้สึกว่าอันนี้เป็นไม้นะคะ อันนี้ต้องทำอะไรมีได้แท่งไม้มานะคะ นี่ เธอเห็นอะไรไหม เห็นอะไร ไม้ไงฉันจะเสียบพุงแกเดี๋ยวนี้แหละ รู้สึกว่าโยนเจ้าไดโนเสาร์ไม่ได้นะคะ อันนี้ให้มาทำอะไรอ่ะ ให้ไฟมันลุกเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะคะ ไหนเราทำอะไรได้ต่อ อันนี้เหมือนให้เรากดได้นะคะ นี่แน่ อึสนี่แน่เธอจะทำอะไร เดี๋ยวก็รู้อะโช เจ็บจังเลย โอ้ เจ็บหัวนิ้วโป้ง ชนมาได้ โอ้โห ตายเหรอเนี่ย ตกต้นไม้ตายเหรอ ไม่ตายนะคะ เกือบตายแน่ ไหนดูซินี่แน่ ต้นไม้นี่ ผุนะคะ แบบว่าทำให้เมย์นี่เกือบตายล้มลงมาได้ ดีนะเจ้าไดโนเสาร์หนีไปได้นะคะ เฮ้ย เลือด อันนี้เมย์จะต้องไขปริศนานะคะ รู้สึกว่าเลือดนี่จะเป็นของป๊าป๊าหรือเปล่าวะ ป๊าป๊าตายแน่ๆเลย อันนี้นะคะ รู้สึกว่าเราต้องสำรวจ อันนี้เหมือนเราได้อะไรมานะ เหมือนจะได้ขนนกมานะคะ เดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยๆ โอ้โห เลือดท่วม โอ้ป๊าป๊า โอ้ไม่ ป๊าป๊าตายแน่ๆเลยอะ อันนี้อะไรอะ ทำไมเลือดท่วมอย่างนี้ ไหนเราเปิดดูซิ เฮ้ย นี่มันเจ้าไดโนเสาร์นี่คะ โอ้โห ตายไส้แตก โดนอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ก็คือเจ้าไดโนเสาร์ไส้แตกตายนะคะ อันนี้เมย์ก็เก็บไส้มาได้ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นไส้ <laughs> อันนี้เมย์ก็เก็บไส้กับขนนกมาได้นะคะ อันนี้ให้เราไขปริศนานะคะ วิมีเจ้าไดโนเสาร์นี้ทำอะไรอยู่ เหมือนกำลังแบบเหมือนนั่งกินอะไรสักอย่างนึงนะคะ แล้วก็มีรังผึ้ง และรู้สึกว่านี่เจ้าไดโนเสาร์อะไรเอ่ย น้องๆลองทายสิคะว่า เห็นแต่หางอย่างนี้เป็นไดโนเสาร์พันธุ์อะไรนะคะ ลองเดาอยู่ในใจแล้วนะใช่ไหมคะ อันนี้เราก็จะต้องไขปริศนานะคะ ไหนดูซิว่าเราเนี่ยทำอะไรได้บ้าง อุ๊ยท่อ มันจะมีไม้นะคะ อันนี้ไว้ทำอะไรไหนดูซิให้เจ้าไดโนเสาร์นี่กินไส้
ฉันไม่กินไส้ไดโนเสาร์ของพรรคพวกของตัวเองหรอกนะยี่เหม็นเขียวจะตาย
อ๋อ ให้เรามัดกับตอไม้นี้นะคะ โอเคเรียบร้อยแล้ว เหมือนกับว่าเราเนี่ยจะต้อง ทุบต้นไม้ดูซิ อุ๊ย นี่น้ำผึ้งหยดลงมานะคะ ไหนดูซิทำอะไรได้ อันนี้น่าเดี๋ยวดู อันนี้ได้ไหม เสียบตูด <laughs> เจ้าไดโนเสาร์ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ ไหนลองตรงนี้ซิ อุ๊ย ตรงนี้ได้นะคะ อ๋อ เก็บน้ำผึ้งของนี่นะคะ จากรังผึ้งนี้นะคะ ลองเอาขนนกแหย่ไข่เจ้าไดโนเสาร์ดูซิได้ไหม ไม่ได้นะคะ ไม่ใช่สำหรับเอาไว้แหย่ไข่เจ้าไดโนเสาร์นะคะ และเจ้าตัวเล็กนี้ล่ะ เอาไหมขนนก
ฉันไม่ชอบเสียวมีของกินให้ฉันไหม
เจ้าตัวนี้ก็ยังกำลังกินอาหารนะคะ เดี๋ยวเราให้นี่ละกันน้ำผึ้งไป
โอ้โหอร่อยจริงๆเลยน้ำผึ้งเนี่ยไปดีกว่าอันนี้แม่อร่อยแล้ว
อุ๊ย เราก็เก็บได้แล้วนะคะ อันนี้เมย์ได้อะไรมาก็ไม่รู้นะคะ นี่ ไหนดูซิเอาไว้ทำอะไรได้ อันนี้ทำอะไรไม่ได้นะคะ เสียบตูดเจ้าไดโนเสาร์ก็ไม่ได้ด้วย อุ๊ย รู้สึกว่าอันนี้ทำได้ละ อ๋อ เป็นนี่นะคะ หนังกระติก
ปิ้วโอ้เจ็บไข่จังเลย
โอ้โห ไส้นี่ มีประโยชน์อย่างนี้นี่เองนะคะ ไหนดูซิว่าเราสำรวจอะไรได้มั่ง อ่ะ ทบ ไม่มีอะไรหล่นลงมานะคะ เก็บไส้ก็ไม่ได้แล้วด้วย อุ๊ย เฮ้ย นั่นไงป๊าป๊าเม ป๊าป๊า
โอ้ยช่วยฉันหน่อย ลงมาช่วยฉันหน่อยเร็ว
โอเค เดี๋ยวเราจะต้องทำอะไรสักอย่างนะคะ เพื่อช่วยป๊าป๊าของเมย์นะคะ
พ่อจ๋าช่วยหนูด้วยโอ้โหรู้สึกโมโหอยู่นี่นี่เองตามหาตั้งนานเฮ้ทำฉันเจ็บแสบมากทำให้ฉันเกือบสูญพันธุ์เกือบไข่แตกซะแล้ว
รู้สึกว่าเจ้าสามเขานี่จะโมโหนะคะ เดี๋ยวไหนดูซิว่าเราลองสำรวจดูว่าเราต้องทำอะไรได้บ้างนะคะ
แม่จ๋าพ่อจ๋า
รู้สึกว่า เราต้องสำรวจดูนะคะ อุ๊ย เหมือนเมย์ได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ขนนกเอาไว้ทำอะไรอ่ะ อันนี้เมย์ก็ได้ของมานะคะ อันนี้เดี๋ยวเมย์ลองจิ้มดู อุ๊ย
ในที่สุดเธอก็ส่งขนยาวๆของเธอมาแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวฉันจะปีนขึ้นไปเองเอื้อโอ้ยเจ็บหลังจังเลยโอ้ยฉันยิ่งกระดูกไม่ค่อยจะดีเลยไอ้เจ้าลูกเวร กช่วยทำให้มัน ขนของแกแข็งแรงกว่านี้หน่อย พ่อป๊าป๊าลองสำรวจซิว่าเก็บได้ไหมโอเคโอ้ตกลงไปซะแล้ว
โอ้โหพอดีเลยนะคะตกลงไปอุ๊ยเหมือนกับว่าเจ้า ลูกไดโนเสาร์นี่นะคะ มีอะไรซ่อนเอาไว้ที่ตูดนะคะเก็บเข้าไปเรียบร้อยละ เดี๋ยวลองดูซิเอาไว้ทำอะไรได้ อันนี้ไว้ทำอะไร แย่ดูซิไม่ได้นะคะ เอ๊ะทำอะไรนะอ๋อ เหมือนเป็นไม้ขนไก่ทำอะไรสักอย่าง เอ๊ะเหมือนเอามาต่อกันนะคะอันนี้ ไหนดูซิทำอะไรได้ เอ๊ะอันนี้ก็ไม่ได้นะคะอ๋อนี่ไงปิ้ว
ตายเลย ป้าจ๋า ตายแล้วเราจะอยู่กับใคร
โอ้โหในที่สุดเราก็ผ่านนะคะภารกิจของเรา เราก็ได้เจ้าตัวไดโนเสาร์มาเรียนะคะเจ้าลูกสามเขานะคะ
อะไรจังเลย
เอ๊ะ ลูกรู้สึกว่าแผ่นดินไหวนะ
โอ้ไม่ นั่นไดโนเสาร์
โอ้โหจบด้วยเราเจอทีเล็กนะคะ สงสัยพ่อ กับลูกนะคะก็ได้ตายคาที่แล้วค่ะ <laughs> เพราะว่ามาเจอเจ้าทีเล็กนะคะก็ไม่รอดเลยนะคะเกมนี้ <laughs> โอเคค่ะเป็นเกมแฟลชที่น่ารักอีกเกมหนึ่งเลยนะคะก็เป็นเกมสั้นๆนะคะก็เป็นเกมไดโนเสาร์โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe มีด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ